วิธีลงทะเบียนรับซิมฟรีสำหรับคนพิการ สำนักงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ร่วมกับกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ชวนคนพิการลงทะเบียนรับสิทธิ์ซิมฟรี พร้อมใช้งานอินเทอร์เน็ตฟรีนาน 6 เดือน จำนวน 1,100,000 คน เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2567 โดยสามารถเลือกรับซิมใหม่พร้อมเบอร์ใหม่ หรือใช้ซิมใหม่กับเบอร์เดิม มาดูคลิปวิธีลงทะเบียนรับซิมฟรีสำหรับคนพิการได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีลงทะเบียนรับซิมฟรีสำหรับคนพิการ คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนรับซิมฟรีสำหรับคนพิการ 1. เป็นคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่ยังไม่หมดอายุ 2. มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ขั้นตอนแรกให้ท่านใช้มือถือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเข้าสู่หน้าลงทะเบียน หลังจากที่สแกน QR Code ก็จะเข้ามาสู่หน้าลงทะเบียน ให้เลือกเมนูลงทะเบียนรับซิมฟรี จะขึ้นป๊อปอัพแสดงขั้นตอนการลงทะเบียน ขั้นตอนที่ 1 เตรียมบัตรประชาชน บัตรสวัสดิการ หรือบัตรประจำตัวคนพิการของท่าน 2. เตรียมข้อมูลผู้ดูแลของท่านถ้ามี 3. หากท่านต้องการใช้หมายเลขเบอร์โทรเดิมของท่านต่อ กรุณาทำการย้ายเครือข่ายไปยังเครือข่าย Infinite โครงข่ายโทรคมนาคมแห่งชาติก่อนการลงทะเบียน ให้กดปิด จะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์ของท่าน ให้กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน หรือบัตรสวัสดิการ หรือบัตรประจำตัวคนพิการ จากนั้นเลือกข้าพเจ้ายอมให้ใช้ข้อมูลส่วนตัวสำหรับการตรวจสอบการได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ ข้อกำหนดและเงื่อนไขการใช้บริการ ข้อ 1 การลงทะเบียนและการเปิดใช้งานซิม ผู้ใช้บริการต้องลงทะเบียนซิมโทรศัพท์เคลื่อนที่ตามข้อกำหนดของผู้ให้บริการ 2. การใช้งานซิม ซิมโทรศัพท์เคลื่อนที่สามารถใช้งานสำหรับการรับข้อความ การใช้งานอินเทอร์เน็ต หรือบริการอื่น ๆ ผู้ใช้จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขการใช้งานและข้อจำกัดต่างๆ 3. การเติมเงินและการคิดค่าบริการ ซิมแบบเติมเงินสามารถเติมเงินสำหรับการใช้งานการโทรและส่งข้อความเพิ่มเติมได้ ซึ่งอยู่นอกเหนือจากโปรโมชั่นที่โครงการกำหนด โดยคิดอัตราค่าบริการนาทีละ 0.25 สตางค์ เสร็จแล้วให้เลือกข้าพเจ้ายอมรับในข้อกำหนดและเงื่อนไขการให้บริการข้างต้น จากนั้นกดตกลง กดต่อไป หน้าจอจะแสดงข้อความคุณมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ ให้กดต่อไป โปรดเลือกตัวเลือกที่สอดคล้องกับท่านมากที่สุด จะเลือกอัตโนมัติตามความพิการของท่านที่ได้ลงทะเบียนไว้ กดต่อไป ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวของท่านได้แก่ ชื่อ นามสกุล หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน กดต่อไป ท่านประสงค์ที่จะรับซิมการ์ดใหม่เบอร์ใหม่ กรณีที่ท่านต้องการใช้หมายเลขเดิม ท่านต้องย้ายเครือข่ายก่อนลงทะเบียน เลือกเครือข่ายที่ต้องการจะขึ้นอัตโนมัติให้เลือก Infinite โครงข่ายโทรคมนาคมแห่งชาติ ให้กดต่อไป ช่องทางรับซิมการ์ด ให้เลือกจัดส่งซิมการ์ดทางไปรษณีย์ กดต่อไป ที่อยู่การจัดส่งซิมการ์ด ให้เลือกจัดส่งที่อยู่ตามบัตรประชาชน ให้กรอกที่อยู่ตามบัตรประชาชนได้แก่บ้านเลขที่ อาคาร ถนน ซอย ตำบล อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ ถ้ามี อีเมล ถ้ามี ไลน์ ถ้ามี กดต่อไป ให้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลส่วนตัวของท่าน ได้แก่ ชื่อ นามสกุล หมายเลขบัตรประชาชน หรือเลขบัตรสวัสดิการ บัตรประจำตัวคนพิการ เครือข่าย หมายเลขโทรศัพท์ ที่อยู่การจัดส่ง กดยืนยันข้อมูล หน้าจอจะแสดงข้อความระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้ว ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไป เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีลงทะเบียนรับซิมฟรีเน็ตฟรีสำหรับคนพิการ บริษัทบางกอกเทลลิงค์ได้ทำความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ 3 หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา โดยความร่วมมือดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมโอกาสการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาตนเองตามศักยภาพ โดยร่วมกันดำเนินโครงการจัดให้มีบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสำหรับคนพิการจำนวน 1,100,000 คน โดยเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์และเช็คสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไป คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียน 1 จะต้องเป็นคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่ยังไม่หมดอายุ 2 มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ